สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในรายวิชาพละศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรื่องการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเองนะคะ กับครูดนัทวินีแก้วประดิษฐ์ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนสามารถสร้างเสริมและปรับปรุงสมรรถภาพทางกาย ตามผลการทดสอบของตนเองได้ค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนกันในเรื่องอะไรคะ การทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพถูกไหมคะ นักเรียนคิดว่าการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคะ เรามาร่วมกันวิเคราะห์กันดีกว่า นะคะ มีอะไรบ้าง จากความรู้เดิม ถูกต้องเลยค่ะ เพื่อให้เราทราบอะไรคะ ระดับความสามารถของร่างกายในแต่ละคนถูกไหมคะ ข้อ2นะคะ เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของร่างกายให้คงอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเราจะต้องมีการออกกำลังกายและเล่นกีฬาอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มีการเช็คเรื่องของค่า BMI หรือว่าดัชนีมวลกายของตนเองด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เพื่อเป็นสิ่งในการกระตุ้นให้ผู้ที่ออกกำลังกายนั้นพัฒนาความสามารถของร่างกายต่อไป โอ้ อันนี้ดีค่ะ ข้อต่อไปนะคะคือเพื่อให้ส่วนที่บกพร่องนะคะ มีความสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะ เพื่อนำไปสู่การเล่นกีฬาชนิดต่างๆนะคะ เมื่อเรามีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดีและ เราจากที่ออกกำลังกายปกติ เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับการเล่นกีฬาในชนิดนั้นๆได้นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถของร่างกายของเราเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างประโยชน์นี้นะคะ นักเรียนพอคุ้นๆอยู่แล้วถูกไหม น่าจะพอเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในหัวข้อต่อไปในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเองนะคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรนั่นเองนะคะ การทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถรู้ในเรื่องของการวัดความสมบูรณ์และความ สามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายของเราได้นะคะ ตลอดจนการตรวจสอบในเรื่องของการทำงานของอวัยวะของเราด้วยนะคะว่ามีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นตัวอย่างการทดสอบวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถทดสอบได้ด้วยตนเองด้วยนะคะหรือว่ากับคู่ก็ได้นะโดยที่มีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ก็ได้นะคะซึ่งนะคะมีการคิดค้นโดยสมาคมกีฬาสมัครเล่นของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเป็นการทดสอบนะคะเรื่องของความอ่อนตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการทรงตัวและความอดทนค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันและปฏิบัติพร้อมกันค่ะ เรามาเรียนรู้แบบทดสอบความอ่อนตัววิธีที่1กันนะคะ วิธีที่1ยืนแยกเท้าทั้งสองข้างนะคะออกจากกันไปด้านข้างนะคะวิธีปฏิบัติให้นักเรียนก้มตัวลงไปด้านหน้านะคะพร้อมใช้ฝ่ามือนั้นวางที่พื้นทั้งสองข้างนะคะแล้วค่อยๆแยกเท้าออกจากกันไปด้านข้างให้ได้มากที่สุดนะคะวิธีการคิดคะแนนนะคะก็จะมีตามสูตรเลยคือก ส่วนขอคูณ100เท่ากับคอนะคะกนะคะจะแทนเรื่องของความห่างนะคะของระยะเท้าทั้งสองข้างเป็นแบบเซนติเมตรนะคะขอนะคะแทนความสูงของผู้ทดสอบนะคะและคอคือผลลัพธ์การทดสอบนั่นเองค่ะถ้านักเรียน คิดสูตรออกมาแล้วนะคะได้ในจำนวนนะคะตามนี้นะคะถ้าต่ำกว่า 90% นะคะจะเท่ากับว่าต่ำนะคะถ้านักเรียนได้ 90% นะคะถึง 99% จะได้อยู่ในลักษณะปานกลางค่ะและถ้าได้ 100% เลยนะคะจะได้ผลลัพธ์คือดีนะคะนักเรียนไปดูตัวอย่างของครูกันเลยค่ะนะคะให้นักเรียนแยกเท้านะคะออกจากกันนะคะด้านข้างนะคะมือวางไว้ที่พื้นนะคะแล้วแยกเท้าออกไปด้านข้างให้ได้มากที่สุดอย่างของครูเนี่ยความห่างนะคะของเท้าอยู่ที่160เซนติเมตรนะคะซึ่งก็จะมีวิธีการคิดโดยยังไงคะกส่วนขอเท่ากับคอถูกไหมคะความห่างของเท้า160เซนนะคะความสูงของครูได้เท่าไหร่นะคะ165นะคะเอามาหารกันนะคะแล้วก็คูณด้วย100นะคะของครูก็จะอยู่ที่ประมาณ 96.9% เพราะฉะนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลางนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองจับคู่นะคะแล้วก็ให้คู่ของนักเรียนเนี่ยมีคนนึงนะคะปฏิบัติในลักษณะแบบนี้นะคะและอีกคนนึงเป็นคนวัดแต่ว่าถ้านักเรียนคู่ไม่ครบไม่เป็นไรใช้วิธีการเดียวกับคนครูก็ได้นะคะโดยการใช้วัดสายวัดนะคะวางไว้ที่พื้นนะคะแล้วก็ใช้การเหลือบมองนะคะก็จะได้เหมือนกันนะคะไปลองปฏิบัติพร้อมๆกันค่ะ เราไปเรียนรู้แบบทดสอบความอ่อนตัววิธีที่2กันเลยค่ะวิธีที่2นั่นก็คือการนอนคว่ำแอ่นตัวนะคะวิธีปฏิบัตินะคะผู้รับการทดสอบจะต้องนอน คว่ำนะคะฝ่ามือทั้งสองวางไว้ที่พื้นนะคะแขนเหยียดตรงนะคะแอ่นตัวขึ้นพร้อมกับเงยหน้านะคะและขานะคะให้นักเรียนพับขาขึ้นมานะคะมาหาศีรษะนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะและวิธี คิดนะคะคะแนนนะคะก็จะมีสูตรตามดังนี้เลยนะคะสูตรคอเท่ากับขอ คูณก หาร100นะคะซึ่งกนะคะจะแทนด้วยระยะห่างศีรษะ ถึงเท้าเป็นเซนติเมตรนะคะขอแทนความสูงของผู้รับการทดสอบค่ะและคอนะคะเป็นผลของการทดสอบนั่นเองค่ะซึ่งถ้านักเรียนคิดออกมาแล้วนะคะได้เปอร์เซ็นต์ตามดังนี้นะคะจะดูเป็นตามลำดับไปเลยนะคะ1นะคะถ้าน้อยกว่า 40% นะคะของความสูงของผู้ได้รับการทดสอบจะถือว่าดีนะคะ2ถ้าได้ 40% ถึง 50% ของความสูงของผู้รับการทดสอบ จะถือว่าได้ระดับปานกลางนะคะและ3นะคะมากกว่า 50% ของความสูงของผู้รับการทดสอบจะถือว่า เกณฑ์เป็นยังไงคะต่ำนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างของครูกันเลยค่ะ นะคะวิธีการปฏิบัตินะคะนอนราบลงกับพื้นนะคะแขนนะคะวางไว้ที่พื้นทั้งสองข้างแล้วแขนเหยียดตึงขึ้นมาพร้อมกับพับขานะคะให้ศีรษะกับเท้าเข้าหากันมากที่สุดนะคะและให้เพื่อนของเรานะคะ วัดศีรษะจากเท้านะคะ ว่ามีความห่างเท่าไหร่ของครูได้ 40 เซนติเมตรซึ่งจะไปเข้าสูตรว่าคอเท่ากับ กแทนด้วยอะไรนะคะ คือความสูงของครูนะคะคือ 165 เซนติเมตรนะคะและขอนะคะคือความห่างนะคะ เท่ากับ 40 เซนติเมตรและหารด้วย 100 นะคะพอคิดออกมาแล้วของครูอยู่ที่ 66% ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์อะไรคะ ต่ำนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่ดีพอนั่นเองค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะจับคู่เหมือนเดิมนะคะจะเป็นคู่เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนคู่ก็ได้นะคะและให้เพื่อนของเรานะคะคนหนึ่งปฏิบัติอีกคนหนึ่งเป็นผู้วัดนะคะแล้วค่อยสลับกันค่ะไปปฏิบัติพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งการทดสอบต่อไปนะคะเป็นแบบทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ จะให้นักเรียนปฏิบัติในลักษณะนั่งลูบตัว V เหวี่ยงแขนหมุนนะคะวิธีปฏิบัตินะคะให้นั่งลงกับพื้นแล้วยกแขนและขาทั้งสองข้างนะคะให้เป็นลักษณะแบบตัว V นะคะจากนั้นให้เหวี่ยงแขนพร้อมกับหมุนตัวด้วยนะคะวิธีการคิดคะแนนค่ะ 1. เหวี่ยงแขนพร้อมกับหมุนตัวไปได้1รอบโดยที่ขาไม่ถูกพื้นเลยนะคะจะถือว่าได้เกณฑ์ดีนะคะ2นะคะเหวี่ยงแขนพร้อมกับหมุนตัวไปได้แค่ครึ่งรอบนะคะโดยขาไม่ถูกพื้นเหมือนกันนะคะเกณฑ์ก็จะอยู่ใน เกณฑ์อะไรคะปานกลางนะคะและ3นะคะเหวี่ยงแขนพร้อมกับหมุนตัวได้ไม่ถึงครึ่งรอบนะคะจะถือว่าได้เกณฑ์ต่ำนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างของครูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะครูจะให้ดูแบบด้านหน้าก่อนนะคะซึ่งนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะยกขาทั้งสองข้างยกแขนและเหวี่ยง แขนไปนะคะด้านข้างได้ครบ1รอบนะคะตัวอย่างด้านข้างค่ะจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะยกขายกแขนและเหวี่ยงไปด้านข้างค่ะเป็นแบบรูปตัว V สังเกตไหมคะครูทำได้ครบ1รอบนะคะแสดงว่าอยู่ในเกณฑ์อะไรคะ ดีถูกต้องเลยเดี๋ยวทีนี้จะให้นักเรียนปฏิบัตินะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยจับคู่เหมือนเดิมนะคะคนหนึ่งสังเกตเพื่อนว่าทำท่าถูกไหมนะคะอีกคนหนึ่งเป็นคนปฏิบัติแล้วค่อยสลับกันนะคะไปปฏิบัติพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบทดสอบต่อไปนะคะเป็นแบบทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะใช้วิธีดันข้อนะคะวิธีปฏิบัตินะคะให้นักเรียนวางฝ่ามือทั้งสองบนโต๊ะแขนเหยียดตึงและตรงนะคะงอขาทั้งสองข้างขึ้นด้านหลังนะคะยุบแขนลงและดันแขนนะคะจนแขนเหยียดตึงโดยไม่ให้เข่านั้นถูกกับพื้นเด็ดขาดนะคะเรามาดูวิธีการคิดคะแนนกันนะคะ 1. เพศชายโดยกำเนิดนะคะถ้าทำได้10ครั้งขึ้นไปนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะและถ้าเป็นเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะทำได้5ครั้งขึ้นไปนะคะก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันนะคะซึ่งนักเรียนสังเกตไหมคะว่าทั้งเพศชายโดยกำเนิดและเพศหญิงโดยกำเนิดเนี่ยเพศหญิงจะ ได้จำนวนครั้งที่น้อยกว่านะคะและข้อ2นะคะเพศชายโดยกำเนิดทำได้ 5-9 ครั้งนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะและถ้าเป็นเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะทำได้ 3-4 ครั้งนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเช่นเดียวกันค่ะและ3นะคะเพศชายโดยกำเนิดนะคะทำได้ต่ำกว่า5ครั้งนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะคะและถ้าเป็นเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะ ทำได้ต่ำกว่า3ครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ต่ำเช่นเดียวกันค่ะเราจะไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ วางมือไว้ที่โต๊ะนะคะงอเข่านะคะทั้งสองข้างเอาขาไปอยู่ด้านหลังนะคะแล้วมีการยุบแขนนะคะยุบศอกแล้วแขนเหยียดตึงนะคะทำให้ได้ลักษณะแบบนี้ถือว่าจะถูกต้องนะคะนับจำนวนครั้งนะคะครูได้5ครั้งนะคะก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ย ผัดกันทดสอบนะคะโดยการจับคู่กับเพื่อนนะคะคนหนึ่งนับนะคะและสังเกตท่าทางด้วยว่าเพื่อนทำถูกต้องหรือไม่นะคะและอีกคนหนึ่งปฏิบัตินะคะแล้วค่อยสลับกันเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูแบบทดสอบต่อไปกันเลยนะคะแบบทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะคือการดันข้อนะคะวิธีปฏิบัตินะคะให้นักเรียนนะคะวางฝ่ามือทั้งสองฝ่ามือนะคะวางไว้บนโต๊ะนะคะโดยที่แขนเหยียดตึงและตรงนะคะและให้นักเรียนงอขานะคะทั้งสองข้างนะคะขึ้นไปด้านหลังนะคะโดยการที่นักเรียนจะต้องยุบแขนหรือว่ายุบศอกลงนะคะและดันแขนขึ้นจนเหยียดตรงนะคะโดยที่เข่าและเท้านั้นไม่สัมผัสกับพื้นนะคะวิธีการคิดคะแนนนะคะครูจะแบ่งเป็นแบบเพศชายโดยกำเนิดและแบบเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะซึ่ง1ชายที่ทำได้10ครั้งขึ้นไปนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ดีและผู้หญิงที่ทำได้5ครั้งขึ้นไปนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ดี นะคะ2ถ้าผู้ชายทำได้ 5-9 ครั้งนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และผู้หญิงทำได้ 3-4 ครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง นะคะและสุดท้ายนะคะข้อ3นะคะ ผู้ชายที่ทำได้จำนวนครั้งต่ำกว่า 5 ครั้งนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ต่ำ นะคะผู้หญิงที่ทำได้ต่ำกว่า 3 ครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ต่ำเช่นเดียวกันค่ะแบบทดสอบต่อไปนะคะเป็นแบบทดสอบการทรงตัวนะคะซึ่งจะมีด้วยกัน2วิธีนะคะเราไปดูวิธีที่1กันก่อนเลยนะคะการยืนย่อนะคะวิธีปฏิบัตินะคะให้นักเรียนยืนตรงนะคะเท้าชิดกันนะคะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหยียดตรงไปด้านหน้านะคะพร้อมกับหลับตานะคะเขย่งส้นเท้าขึ้นจากพื้นนะคะแล้วย่อเข่านะคะพับลงไปให้นั่งอยู่บริเวณส้นเท้านั่นเองนะคะแต่ว่าส้นเท้าจะต้องไม่ติดพื้นเลยนะคะวิธีการคิดคะแนนนะคะ1นะคะย่อขาพับเข่านั่งบนส้นเท้านะคะขึ้นลงได้จำนวน5ครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ2ย่อขาพับเข่านั่งลงบนส้นเท้าขึ้นลงได้ 3-4 ครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และ3นะคะย่อขาพับเข่านั่งบนส้นเท้าขึ้นลงได้น้อยกว่า3ครั้งนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ต่ำซึ่ง นักเรียนไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะปฏิบัตินะคะยืนตรงนะคะ ยกแขนมาด้านหน้านะคะนั่งบริเวณส้นเท้านะคะเวลาขึ้นให้เขย่งเท้าปลายเท้าขึ้นนะคะยกส้นเท้าขึ้นด้วยนะคะ อย่างครูเนี่ยครูทำได้5ครั้งพอดีเลยก็จะอยู่ในเกณฑ์อะไรคะนักเรียน ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนจับคู่เหมือนเดิมนะคะ ในการทดสอบนะคะ คนหนึ่งสังเกตท่าทางที่ถูกต้องและจดบันทึกให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วค่อยสลับกันนะคะ แบบทดสอบต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ในแบบทดสอบของการทรงตัวนะคะ แต่จะเป็นวิธีที่2นะคะ คือการกระโดดข้ามหลังนะคะ มีวิธีปฏิบัติโดยการที่ให้นักเรียนเนี่ยต้องจับคู่เหมือนเดิมนะคะ ให้คู่ยืนก้มตัวลงไปด้านหน้านะคะ มือและเท้าทั้งสองอยู่บนพื้นห่างกันพอประมาณนะคะ แขนขาต้องเหยียดตึงนะคะ ที่เราจะต้องให้ยืนห่างหรือว่าความห่างของเท้าเนี่ยและแขนเนี่ยอยู่ห่างกันพอประมาณ เพราะว่าจะได้มีการทรงตัวขณะที่ผู้รับการทดสอบนั้นมีการใช้มือนะคะ แตะหลังนะคะ เพื่อจะทำการกระโดดข้ามกลับไปกลับมานะคะ ในเวลา 10 วินาทีจะได้ไม่ล้มนะคะดูวิธีการคิดคะแนนนะคะ ซึ่งครูจะแบ่งเป็นแบบเพศชายโดยกำเนิด และเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะ 1 นะคะ ผู้ชายทำได้มากกว่า 8 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ผู้หญิงทำได้มากกว่า 5 ครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันค่ะ 2 นะคะ ผู้ชายทำได้ 5-7 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ และผู้หญิงนะคะทำได้ 3-4 ครั้งนะคะ ก็จะได้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเช่นเดียวกันค่ะ และ 3 นะคะ ผู้ชายทำได้ต่ำกว่า 5 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ต่ำค่ะ และผู้หญิงนะคะทำได้ต่ำกว่า 3 ครั้งนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ต่ำค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งจะมีตัวอย่างแบบด้านหน้านะคะ มือวางไว้ที่ด้านหลังนะคะ แล้วกระโดดข้าม ตัวอย่างของด้านข้างค่ะ เป็นยังไงบ้าง เห็นชัดเจนไหม นะคะ โอเค พอชัดเจนแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการปฏิบัติจริงๆเลยนะคะ จับเวลา 10 วินะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ครูได้ทั้งหมด 6 ครั้งอยู่ในเกณฑ์อะไรคะ ของเพศหญิงจะอยู่ในเกณฑ์ดีโอเค แสดงว่าครูผ่านอยู่นะคะ เดี๋ยวทีนี้ให้นักเรียนนะคะ จับคู่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ คู่ของเราคนหนึ่งอยู่ในลักษณะท่าของการก้มโค้งลงไปด้านหน้านะคะ และอีกคนนึงนะคะ ใช้ลักษณะการกระโดดข้ามโดยใช้มือแตะที่หลังนะคะทำจำนวน 10 วินาทีแล้วสลับกันค่ะ ไปดูแบบทดสอบนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบความอดทนนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีเหมือนกันนะคะ วิธีแรกนะคะ เป็นการยืนกระโดดขึ้นจากพื้นนะคะ วิธีปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียนยืนตัวตรงนะคะ และใช้เท้าทั้งสองนะคะ กระโดดขึ้นจากพื้น โดยเท้าทั้งสองจะต้องมีความห่างหรือว่าสูงจากพื้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5 เซนติเมตรค่ะ วิธีการคิดคะแนนนะคะ คือ1นะคะ กระโดดขึ้นจากพื้นได้จำนวน 150 ครั้งขึ้นไปนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ 2 กระโดดขึ้นจากพื้นนะคะ ได้จำนวนครั้ง 100 ถึง 149 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ และ 3 ค่ะ กระโดดขึ้นจากพื้นได้ไม่ถึงจำนวน 100 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ครูจะปฏิบัติเป็นแบบตัวอย่างไม่ได้แบบครบ100นะคะ อย่างนั้นจะนานเกินไปนะครูจะกระโดดให้ดูแค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะคะ โดยวิธีที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปดูด้านข้างกันนะคะ ความสูงจะต้องห่างจากพื้นไม่ต่ำกว่า 5 เซนติเมตรนะคะ กระโดดขึ้นโดยไม่ต้องเหวี่ยงแขนนะคะ ปล่อยแขนทิ้งลงด้านข้างลำตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวให้นักเรียนจับคู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทดสอบในแบบทดสอบนี้นะคะ คนหนึ่งดูวิธีของเพื่อนหรือว่าสังเกตเพื่อนนะคะ ว่าปฏิบัติถูกต้องหรือไม่และจดด้วยนะคะ จดบันทึกและค่อยสลับกันเหมือนเดิมนะคะ แบบต่อไปนะคะ เป็นแบบทดสอบความอดทนเหมือนเดิมค่ะ แต่จะเป็นแบบวิธีที่2นะคะ คือการคุกเข่ากระโดดข้ามเชือกซ้ายขวาค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ ใช้เชือกยาวนะคะ ประมาณ 2 เมตรนะคะ ขึงให้สูงนะคะ ระดับเข่าของผู้ทดสอบนะคะ ผู้ทดสอบจะต้องก้มตัวลงไปด้านหน้านะคะ ใช้มือทั้งสองนะคะ คล่อมเชือกเอาไว้นะคะ โดยคุกเข่าลงกับพื้นนะคะ แล้วกระโดดด้วยเท้าทั้งสองข้างนะคะ ให้ข้ามเชือกไปทางซ้ายทางขวาสลับกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมือทั้งสองจะต้องอยู่ที่พื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ วิธีการคิดคะแนนครูจะแบ่งเป็น เพศชายโดยกำเนิด และเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะ 1. ผู้ชายทำได้ 30 ครั้งขึ้นไปนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ดี ผู้หญิงทำได้ 20 ครั้งขึ้นไป จะอยู่ในเกณฑ์ดี นะคะ 2. ผู้ชายทำได้ 20 ครั้งถึง 29 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ผู้หญิงทำได้ 10 ครั้งถึง 19 ครั้ง จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเช่นเดียวกันค่ะ และ 3 นะคะ ผู้ชายทำได้ต่ำกว่า 20 ครั้งนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ต่ำค่ะ และผู้หญิงทำได้ต่ำกว่า 10 ครั้ง จะอยู่ในเกณฑ์ต่ำเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูวิธีปฏิบัติแบบตัวอย่างกันเลยค่ะ นะคะขึงเชือกนะคะให้ได้บริเวณหัวเข่าของผู้ทดสอบนะคะมือวางไว้ที่พื้นคล่อมกับเชือกไว้นะคะแล้วกระโดดขึ้นค่ะซึ่งครูจะทำตัวอย่างให้ดูประมาณ10ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนไปลองปฏิบัติหรือว่า จับคู่กับเพื่อนแล้วไปปฏิบัติแล้วนักเรียนจะต้องทำให้จำนวนครั้งให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะโดยการที่จับคู่คนหนึ่งสังเกตเพื่อนท่าทางถูกต้องไหมและมีการจดบันทึกและค่อยสลับกันอย่างเช่นเดิมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้ความรู้แล้วก็ลองทดสอบกันไปแล้วในเรื่องของการทดสอบของตนเองนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างคะนักเรียน โอ้สนุกสนานแล้วก็เหนื่อยไปพร้อมๆกันเลยถูกไหมคะดีมากๆเลยนะคะเหนื่อยแต่ว่าร่างกายเราก็ดีขึ้นโอเคไหมนะคะแล้วแบบทดสอบแบบใดนะคะที่นักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ดีที่สุดบ้างคะฐานไหนคะ อ๋อยืนแยกเท้าโอ้โหแสดงว่าความอ่อนตัวใช้ได้เลยนะคะเนี่ยแล้วอะไรล่ะคะหรือว่าแบบทดสอบอะไรที่ต่ำที่สุดคะนักเรียน ดันข้ออ๋อเพราะว่าดันข้อเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ความแข็งแรงของแขนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะถ้าใครความแข็งแรงของแขนเนี่ยไม่ดีนะคะก็จะอาจจะทำท่านี้ได้ลำบากหน่อยนะคะถ้าเป็นเพศชายโดยกำเนิดก็อาจจะทำได้หน่อยเพราะความแข็งแรงของเขาค่อนข้างที่จะมากกว่าเพศหญิงโดยกำเนิดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า แบบทดสอบแบบใดที่ทำให้เรารู้ว่าสมรรถภาพทางกายของเรานะคะด้านไหนดีด้านไหนไม่ดีเราก็ค่อยๆไปปรับนะคะเรื่องของการออกกำลังกายให้เพิ่มมากขึ้นนะคะหรือว่า เป็นการเล่นกีฬาให้เพิ่มมากขึ้นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะหลังจากวันนี้นักเรียนได้รู้แล้วว่าการทดสอบสมรรถภาพของตนเองเนี่ยมันมีประโยชน์มากแค่ไหนนะคะนักเรียนสามารถนำไปทดสอบตนเองได้อีกนะคะเพื่อจะได้ดูว่าสมรรถภาพทางร่างกายของตนเองนั้นดีขึ้นหรือไม่ นะคะและนักเรียนสามารถนำความรู้วันนี้นะคะไปแนะนำคนในบ้านนะคะอาจจะเป็นพี่น้องหรือพ่อแม่ให้มาร่วมกันทำในเรื่องของลักษณะอะไรคะ การทดสอบด้วยตนเองได้เหมือนกันนะคะหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ไปใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วทำให้เกิดประโยชน์กับตนเองให้เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันนะคะวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ